แต่ทีนี้ก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าคนไทยเนี่ยปกติก็จะแบบชอบอะไรพวกแบบสายมูหรือแบบความเชื่ออะไรต่างๆนะคะ ก็เลยดีไซน์ออกมาให้เป็นลักษณะของรูปยันต์ นะคะ ก็คือเน้นเลยว่าเป็นรูปแบบของยันต์ก็ได้ทั้งแบบความฮาด้วย แล้วก็แบบเป็นคำอวยพรต่างๆที่ลูกค้าอยากให้เขียนนะคะ